สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสดับพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่าทรงสดับพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกและทรงเป็นประธานการเทศมหาชาติกันกุมารในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบห้า พรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดยสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา โรงเรียนจิตรลดา สมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ ศิษย์เก่าจิตรลดารุ่น สาม ผู้ประกอบการจัดสถานประกอบการเครือข่ายของสถาบัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยได้อาราธนาพระธรรมกถึกจากวัดต่างๆ มาแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกทั้ง สิบสาม กัณฑ์ให้ครบภายในหนึ่งวัน เพื่อให้ได้อานิสงส์สูงสุด และเพื่อเชิดชูบูชารักษาประเพณีการเทศมหาชาติไว้ให้คงอยู่ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงคม จากนั้นทรงวางผ้าไตรบนพานแว่นฟ้าทรงจุดเทียนที่โคมเวียนทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่ง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงคม ประทับพระราชอาสน์ทรงจุดเทียนส่องธรรม และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาธรรม พระครูวินัยธรกิตติศักดิ์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ขึ้นนั่งอย่างธรรมาสน์ทรงศีลถวายศีล นายชนะวัฒน์บุญนาคขอพระราชทานพระราชานุญาต จุดเทียนเดินคาถาบูชาประจำการจำนวนร้อยเอ็ดต้น พระครูวินัยธรกิตติศักดิ์แสดงพระธรรมเทศนากันกุมาร ภายหลังจบการแสดงพระธรรมเทศนาทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงประกอบการเทศมหาชาติกันกุมาร